นอกจากสถานการณ์ชายแดนแล้วอีกหนึ่งจุดที่ต้องจับตาค่ะเรื่องผิวการจราจรยุบตัวที่โรงพยาบาลวชิรพยาบาลแล้วก็สน.สามเสนคุณผู้ชมรู้ไหมตรงสน.สามเสนเนี่ยคืออาคารเขาอาคารใหม่มากเลยนะเขาตั้งใจจะมีพิธีเปิดหนึ่งตุลาเพิ่งส่งมอบกันเมื่อกรกฎาแต่พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้วันนี้จะพาไปดูค่ะภาพสามมิติใต้สน.สามเสนภาพเป็นแบบนี้ค่ะ
เสาหักกี่ต้นครับพี่เสาเข็ม
ณตอนนี้ที่เห็นคือมีสองต้นครับมีหนึ่งมีสอง
สองต้น ครับผม
ครับผม เพราะว่ามีความเป็นไปได้ว่า ตรงนี้อาจจะทรุด
ครับ
ลงไปเพิ่มอีก
ก็คือก็คืออาคารหลังนี้ก็ เสี่ยง
เสี่ยงใช่ครับมีความเสี่ยงครับ
เสี่ยงครับเป็นอาคารเสี่ยง
ได้ยินใช่ไหมคะสน.สามเสนเสี่ยงนะ
อืม
เสี่ยงจะทรุดตัวเพิ่มเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีเหตุทรุดตัวมีดินสไลด์มาเพิ่มเติมด้วยคนก็หวาดเสียวกันแต่นี่ค่ะพอเห็นภาพโอ้โหคุณคิงคุณผู้ชมดูสิ
เพราะว่าก็คือ ดินสไลด์เข้าไปลึกเกือบ
อืม
นี่คือข้างใต้สน.
เกือบสุดอาคารนะครับ
นะ
ในช่อง
มันเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะตรวจสอบในพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงคือจุดตรงนี้เจ้าหน้าที่ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์แล้วก็กั้นพื้นที่โดยรอบสน.สามเสนนะตรงนี้ต้องเป็นเขตอันตรายเลยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องประเมินเรื่องโครงสร้างเรื่องความมั่นคงเพื่อวางแผนรับมือกรณีฉุกเฉินแล้วก็ต้องพิจารณาเรื่องพวกการค้ำยันการรื้อถอนในอนาคตเพื่อความปลอดภัยด้วยอีกอย่างหนึ่งค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ต้องดูเรื่องฟ้าฝนเพราะว่าปริมาณน้ำฝนถ้าเกิดตกลงมาเติมเนี่ยก็จะส่งผลกระทบเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างด้วยเหมือนกันนะคะ
นี้ก็คือภาพสแกนสามมิติ อ่าอาคาร สถานีตำรวจสามเสนนะพี่ ตอนนี้ก็ที่ที่เขาว่าก็คือ ดินสไลด์เข้าไปลึกเกือบ เกือบสุดอาคารนะครับ ในช่อง
เที่ยง สี่สิบหก นาทีบรรยากาศล่าสุดสดๆในพื้นที่หลังจากที่มีถนนยุบตัวนะฮะมันมีความเสี่ยงเรื่องของอาคารโรงพักสาม่
ค่ะ ใช
เสนใช่ไหมเกาะติดเรื่องนี้กับพี่กั้งพัชรวรินทร์นะครับรายงานสดจากพื้นที่ที่มีจุดถนนยุบตัวติดตามพร้อมกันนะครับเชิญครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะจนถึงขณะนี้นะคะทางกรุงเทพมหานครก็ยังคงดำเนินการเร่งแก้ไขนะคะปัญหาที่ถนนสามเสนทรุดตัวลงมาเมื่อวานนี้ค่ะซึ่งจะมีการนำกระสอบทรายจำนวนกว่า ห้าหมื่น ลูกเข้าไปอุดด้านใต้ดินนะคะเพื่อที่จะหยุดการสไลด์ของดินด้านล่างนะคะส่วนทางโรงพยาบาลวชิระพยาบาลนั้นวันนี้ของดรับผู้ป่วยนอกหรือผู้ป่วย โอ พี ดี ก่อนและจะเปิดเต็มรูปแบบในวันพรุ่งนี้ค่ะ ค่ะทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะวันนี้ก็เร่งดำเนินการแก้ไข กรณีถนนสามเสนบริเวณหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลทรุดตัวแล้วก็ได้มีการทิ้งกระสอบทรายจำนวนกว่า ห้าหมื่น ลูกลงในพื้นที่ใต้ดินเพื่อที่จะอุดช่องว่างและลดการไหลตัวของดินนะคะทั้งนี้ยังพบปัญหาโครงสร้างเหล็กของการไฟฟ้าที่ชำรุดและขวางแนวทางการเสริมความมั่นคงซึ่งอาจจะทำให้ การแก้ไขไม่สมบูรณ์เต็มที่จึงอยู่ระหว่างการหารือร่วมกับผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติมนะคะซึ่งขณะเดียวกันเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธเนศวีรศิริที่ปรึกษาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยก็ได้บอกนะคะว่าตอนนี้อาจจะมีช่องอยู่จึงพยายามปิดช่องใต้ดินตรงนั้นซึ่งมีการปล่อยถุงทรายลงไปส่วนตอนนี้น้ำที่ไหลตามท่อแห้งแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปคือการพยายามขยับช่องชาร์ปหรือว่าฝาปิดท่อนั้นขึ้นมาปิดส่วนจะมีการเพิ่มเติมกระสอบทรายลงไปในหลุมหรือไม่นั้นอยู่ที่การพิจารณาของทีมงานขณะนี้ยังไม่มีการทรุดตัวเพิ่มเติมเสถียรภาพของหลุมยังคงเดิมนะคะซึ่งเวลาตีสองสี่สิบนาทีที่ผ่านมาน้ำในท่อต่างๆได้หยุดไหลแล้วค่ะแล้วก็ยืนยันนะคะว่าการนำกระสอบทรายลงไปอุดในหลุมจะช่วยยับยั้งการไหลของดินแล้วก็เป็นแผนที่ดีกว่าการใช้ชีทพายนะคะเนื่องจากถุงทรายมีการปรับตัวตามรูปร่างของสถานที่ได้ทั้งนี้การใช้ทรายอย่างเดียวโดยไม่ใส่กระสอบทราย ทรายนั้นก็จะสามารถไหลไปกับน้ำได้แต่เมื่อทรายนั้นอยู่ในถุงค่ะทำให้ลักษณะเป็นกำแพงโดยแผนกู้ภัยในหลุมถือว่าเกินครึ่งทางแล้วนะคะและเป็นการเริ่มต้นที่ถูกทางส่วนเสาเข็มหลักของสน.สามเสนนั้นอาจจะมีโอกาสทรุดตัวหรือไม่อาจารย์ธเนศบอกอย่างนี้ค่ะว่ามีโอกาสนะคะเมื่อคำนวณตามหลักการแต่ทั้งนี้หลายเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนไม่ว่าจะเป็นกรณีรถตู้คอนเทนเนอร์ชนอาคารโดยเสาเข็มขาดแต่เมื่อเคลื่อนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ออกไปอาคารก็ยังสามารถตั้งอยู่เพราะมีน้ำหนักถ่ายเทไปที่เสาเข็มอื่นซึ่งขณะนี้รูปการของสน.สามเสนนั้นอยู่ในลักษณะดังกล่าวนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ของอาคารและผู้รับเหมาก่อสร้างว่าจะรื้ออาคารหลังนั้นหรือไม่ส่วนอาคารอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงกันยังไม่พบว่าเข้าเกณฑ์เสี่ยงภัยค่ะนอกจากนี้อาจารย์ธเนศก็ยังให้ข้อมูลอีกนะคะว่าจากเครื่องตรวจวัดความเคลื่อนไหวอาคารสน.สามเสนมีความลาดเอียงจุดเก้าแปดมิลลิเมตรซึ่งไม่สามารถสังเกตด้วยตาเปล่าได้ไปฟังเสียงอาจารย์ธเนศกันค่ะ
มีการสงสัยว่าใช้ถุงทรายนี่มันสามารถสามารถ ใช่ไหมคะ
ดีครับดีกว่าดีกว่า
หรือหรือว่ากว่าแผ่นชีตอะไรอย่าง
ดีกว่า ดีดีกว่าครับดีกว่าแน่นอนถุงทรายเนี่ยมันจะมีการปรับตัวไปตามรูปร่างด้วยแล้วดีกว่าใส่ทรายล้วนๆทรายล้วนๆถ้าน้ำมามันไหลไปตามน้ำถุงทรายเนี่ยทำหลายที่แก้แผ่นดินไหวอะไรที่เวลาอาคารแตกอะไรพวกนี้ทำมาเยอะแล้ว
หมายความว่ามันมีความยืดหยุ่นมากกว่า
ยืดหยุ่นกว่าฮะยืดหยุ่นกว่าแล้วเร็วกว่าด้วย
ค่ะ
นะครับ
ขณะเดียวกันนายไตรรัตน์วิริยะสิริกุลรักษาราชการแทนเลขาธิการกสทช.ก็เปิดเผยเมื่อเช้านี้นะคะว่าวันนี้สามารถกู้สถานการณ์สัญญาณโทรศัพท์แล้วก็อินเทอร์เน็ตได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคาดว่าวันนี้ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปสัญญาณอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์ในพื้นที่จะเข้าสู่ภาวะปกตินะคะซึ่งเบื้องต้นก็ได้มีการกำชับโอเปอเรเตอร์ให้ standby ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่โอเปอเรเตอร์คอย standby อยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะพรุ่งนี้โรงพยาบาลวชิรพยาบาลจะเปิดให้บริการตามปกติซึ่งทุกอย่างต้องห้ามขัดข้องเด็ดขาดส่วนในการเยียวยาประชาชนและชาวบ้านที่เดือดร้อนทางโอเปอเรเตอร์จะงดค่าชำระบริการให้ และจะมีการให้บริการมือถือฟรีเป็นเวลาสามวันด้วยกันค่ะและส่วนที่สแกนคลื่นความถี่นั้นทางเจ้าหน้าที่ได้มีการเตรียมอุปกรณ์เคลื่อนที่ในการตรวจคลื่นความถี่ซึ่งขณะนี้สัญญาณใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมั่นใจว่าการสื่อสารกับคนไข้ที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นปลอดภัยแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกกังวลในเรื่องของสายเคเบิลที่อยู่ใต้ด้านล่างนะคะโดยขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถนำขึ้นมาได้ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องดูว่าทางกทมและก็การรถไฟจะดำเนินการอย่างไรในการจัดการระเบียบสายแล้วก็หากประชาชนติดขัดปัญหาอย่างไรสามารถโทรได้ที่หมายเลขหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ค่ะ
สิ่งที่โอเปอเรเตอร์กังวลน่าจะมีเรื่องเดียวคือว่าถ้าเกิดว่าการไฟฟ้ามีการตัดไฟขึ้นมากระทันหันหรืออะไรเนี่ยอยากจะให้ทางการไฟฟ้าเนี่ยแจ้งโอเปอเรเตอร์ล่วงหน้าหน่อยนะครับเพราะว่า เราจะต้องใช้ไฟในการดำเนินงานนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสัญญาณมือถือหรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการจะทำอะไรก็ขอให้แจ้งทางฝ่ายการสื่อสารหน่อยนะครับถ้ามีเหตุขัดข้องอะไรก็ตามเนี่ยเรามีรถ mobile อยู่ข้างๆนะครับแล้วก็ตัวเจ้าที่อยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับยังยังไม่ได้ประเมินครับแต่ก็เยอะอยู่ครับ ติดขัดอีกข้อหนึ่งคือเรื่องอุโมงค์นะครับสายไฟเบอร์ที่อยู่ข้างใต้เนี่ยทางโอเปอเรเตอร์ยังลงไปซ่อมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเดินเส้นทางอื่นแทนนะครับ เราคงจะต้องดูทางกทมทางถนนทางไฟฟ้าอะไรพร้อมๆกันนะครับนะครับก็เดี๋ยวจะถือโอกาสจัดระเบียบสายแถวนี้เลยทีเดียวครับ
ส่วนบริเวณถนนอีกฝั่งหน้าอาคารวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงกันพื้นที่ไม่อนุญาตให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าไปใกล้จุดเกิดเหตุแล้วก็มีการนำรถแบ็คโฮของการประปานครหลวงมาวางท่อระบายน้ำใหม่นะคะหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาไม่สามารถใช้น้ำประปาได้นะคะคุณผู้ชมคะ สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะนายกาจผจญอุดมธรรมภักดีผู้ว่าการรฟมนะคะได้ร่วมกันแถลงข่าวบอกว่าต้องกราบขออภัยพี่น้องประชาชนแล้วก็ผู้ป่วยที่มาใช้บริการโรงพยาบาลวชิรพยาบาลด้วยนะคะแล้วก็บอกสาเหตุนะคะว่าน่าจะเกิดจากสภาพดินในบริเวณนั้นเนี่ยรวมกับน้ำที่อยู่ใต้ดินแล้วก็สภาพดินมีการเปลี่ยนพฤติกรรมไปในลักษณะพิเศษทำให้น้ำแล้วก็ดินเนี่ยเปลี่ยนสภาพไปมีการทรุดตัวลงไปส่งผลให้น้ำประปาท่อน้ำประปาที่อยู่ลึกไปหลายเมตรเนี่ยชำรุดทีนี้ดินกับน้ำรวมกันทำให้เสียเสถียรภาพน้ำก็เลยเอ่อขึ้นมาบนถนนช่วงตีห้าส่วนหนึ่งน้ำแล้วก็ดินเนี่ยก็พยายามไหลไปตามท่อต่างๆนะคะแต่สุดท้ายก็เข้าไปที่รอยช่องที่มีระหว่างตัวสถานีและตัวอุโมงค์สำหรับแรงดันมหาศาลนี้ของดินแล้วก็น้ำที่เปลี่ยนพฤติกรรมเป็นของเหลวก็ทำให้รอยต่างๆขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆสุดท้าย พื้นผิวถนนก็พังแล้วก็ทรุดตัวลงมาแนวทางแก้ไขมีสองประการนะคะประการแรกเหมือนตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปก็คือใช้กระสอบทรายอุดการสไลด์ของดินนะคะแล้วก็เทปูนทับอีกชั้นแล้วก็จะใช้ดินหรือว่าทรายทับพื้นผิวอีกครั้งหนึ่งจนกว่าพื้นผิวจะอยู่ในระดับปกติส่วนประการที่สองก็ต้องเร่งฟื้นฟูผิวการจราจรให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติคาดว่าเร็วที่สุดไม่เกินสองสัปดาห์นี้ค่ะ คุณผู้ชมคะภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะคะเป็นภาพรถเครนสีเหลืองนะคะคุณผู้ชมอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเนื่องจากว่าเครนสีเหลืองนี้ใช้ในภารกิจกู้ตึกถล่มสตงเครนสีเหลืองมีน้ำหนักห้าสิบตันค่ะคุณผู้ชมกำลังที่จะ นำเจ้าหน้าที่เนี่ยโรยตัวเข้าไปร้อยนะคะ สายสลิงแล้วก็ยกท่อประปาที่ชำรุดขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้ต้องรอดูก่อนนะคะว่าเครนห้าสิบตันสีเหลืองเนี่ยจะรับน้ำหนักแล้วก็ยกท่อน้ำประปาที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาได้หรือไม่เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมเครนอีก หนึ่งคันนะคะซึ่งมีน้ำหนักห้าร้อยตันเพื่อที่จะมารองรับแล้วก็เร่งแก้ไขสถานการณ์ให้เข้าสู่ภาวะปกติที่สุดพัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากถนนสามเสนกรุงเทพมหานครค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่กั้งพัชรวรินทร์นะครับนั่นคือบรรยากาศล่าสุดวันนี้นะฮะเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้ากันต่อ
ค่ะ